ผู้ใหญ่บ้านประกาศจะร่วมงานกับเมียต่อไหมหลังประกาศเมียนอกใจ ยังคงกระแสแรงไม่หยุด จากกรณีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบิ๊กธิติวุฒิวารุณกับแพรวพราวแสงทองที่บุคคลที่สามโยงไปที่คนในวงที่ทำบิ๊กเดือดมากถูกหยามศักดิ์ศรีทั้งที่เป็นคนที่ไว้ใจ แต่มาหยามความเป็นผัวหัวหน้าวงทางด้านแพรวพราวก็ออกมาเคลื่อนไหว แต่ก็ไม่ได้พูดชัดเจนว่าเรื่องราวที่สามีได้โพสต์นั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่อย่างไร ล่าสุดหลังเกิดประเด็นนี้ขึ้นมาหลายคนก็สงสัยว่าทั้งคู่จะจัดการยังไงต่อกับวงหมอลำที่สร้างมาด้วยกัน จะเห็นทั้งคู่ออกงานคู่กันไหม โดยเพจน้องพลอยแม่เพนแฟนเพจได้เผยคลิประบุว่ารักแพรวพราวรักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รักแสงทองฟินแลนด์ให้กำลังใจกันต่อไปนะคะ โดยในคลิปบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ได้บอกว่ารักแพรวพราวรักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ขอให้ติดตามเหมือนเดิมบางคนเป็นห่วงว่ากลัวไม่เห็นบอสบิ๊กบนเวทีแสงทองฟินแลนด์อีกพูดร้อยครั้งพันครั้งว่าก็ยังคงเห็นผมอยู่บนเวทีแสงทองฟินแลนด์ จะเห็นผมอีกครั้งวันที่ 23 นี้ที่อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีเจอบอสบิ๊กแน่นอน ก็คือเราก็ไปทำงานปกติบริหารงานช่วยกันปกติเหมือนเดิม เรียกได้ว่าก็ชัดเจนทำหน้าที่ของทั้งคู่ปกติ ขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวครับ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าวกอสซิปดาราอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ